Peggy sixteen.
เฮ้ย กอดวิน ลาดาน ซัดกับเมลาเนีย อือหือ
How could it come to this?
กลายมาเป็นอย่างนี้ได้ไงเนี่ย
Long ago, the Elden Ring brought prosperity to the lands between.
นานมา แล้ว วงแหวนเอลเดนริงได้นำความเจริญรุ่งเรืองมายัง The Land Between แต่ว่าวันหนึ่งมันก็แตกสลายออก
The shards, great runes of enormous power,
เศษเสี้ยว มหารูนที่ ทรงพลัง
fell into the hands of the demigods.
มหาศาลได้ ตกเป็นของเหล่า ครึ่งเทพ
And although the demigods fought for control,
และเหล่าครึ่งเทพก็สู้กันเพื่อจะแย่งชิง
in the end, there was no victor.
ท้ายที่สุดแล้วก็ไม่มีใครเป็นผู้ชนะ
And so began an era without a lord.
และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของยุคสมัยที่ไม่มีผู้นำ
Until, from across the sea of fog,
มาว่ะ
a Tarnished of no renown arrives at the lands between.
จนวันหนึ่ง ผู้มัวหมองก็ได้มาถึง The Land Between
The Tarnished takes their first steps into the world,
ผู้มัวหมองก็ได้ก้าว
knowing not what awaits them.
เข้าไปในโลกแห่ง นี้ โอ้โห นี่มันตัวรับน้องพี่ม้าทอง
Greetings,
ว้าว
traveler from beyond the fog.
สวัสดีนักเดินทางผู้ข้ามผ่านหมอก
I am Melina.
ฉันคือมาลีน่า
I offer you an accord.
ฉันมีข้อเสนอให้เธอ
The Tarnished accepts Melina's request and begins a journey to bring her to the base of the
อ่ะเมลีน่าเนี่ยขอให้ผู้มัวหมองเนี่ยพาเธอไปยังที่ฐานของต้นต้นไม้
As they explore, the lands between become known to the Tarnished, and they gain power, shaping themselves in their own way.
ทอง ยิ่งสำรวจผู้มัวหมองก็ยิ่งเก่งขึ้นเรื่อยๆ โอ้โหหมี ใครจะสู้ก็สู้นะครับหมีผมไม่สู้นะครับ
Throughout their journey, they cross paths with unlikely allies.
ตลอดการเดินทางของเขาเขาก็ได้เจอกับเหล่ามิตรสหายต่างๆ
Rise with us
question mark
against the Erdtree.
นี่ สองนิ้ว
Speak.
เอ
And fearsome foes that stand in their way.
อ และเหล่าศัตรูที่แข็งแกร่งที่ขวางทางผู้มัวหมองอยู่ด้วย
Well, a lowly tarnished, playing as a lord.
ผู้มัวหมองชั้นต่ำ
I command thee, kneel!
กล้า กล้ามาเล่นเป็นราชา
So Much power
อื้อหือ
in the hands of one tarnished.
พลังมหาศาลอยู่ในมือของผู้มัวหมองคน
Growing in strength with every trial.
เดียว เขา แข็งแกร่งขึ้นทุกๆครั้งที่เขาชนะ
He crossed the fog to the lands between, to stand before the Elden Ring.
คนที่ก้าวผ่านทะเลหมอกและยืนอยู่ต่อหน้าเอลเดนริง
Become the Elden Lord.
และสุดท้ายก็ กลายเป็นเอลเดน
The lands between are yours to discover.
ลอร์ด แดนมัชชิมาเป็นของคุณ ให้คุณสำรวจแล้ว โอ้ เมื่อไหร่จะมา อยาก โอ้โห อืม โอ้ สักทีเหอะ